กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวชุมชนดินแดงนะครับผมอยู่ด้านหลังนี้นะครับพอดีอยากจะโชว์นักแสดงนะครับผู้สูงอายุนะครับ เป็นกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็เป็นเครือข่าย เป็นผู้ปกครองที่ผมเคยไปทำ กิจกรรมขอขออนุญาต มาด้านข้างนี้แล้วกันขอพูดนิดนึงครับที่ผมไปทำจิตอาสานะครับ สอนดนตรีนะครับผมก็ใช้อูคูเลเล่โดยเป็น เครื่องมือในการทำกิจกรรมนะครับ โดยการนะครับแม่วันนะครับคุณครูไทยวันนะครับที่ชมรมพลเมืองเด็กดีเขตดินแดงเป็นประธาน ของชมรมนี้นะครับ ให้โอกาสแล้วก็ได้มีความคิดว่าชุมชนดินแดงน่าจะมีกิจกรรมที่สร้างสรรค์แล้วก็เป็นสีสันสามารถออกงานได้แล้วก็สามารถทำเพื่อชุมชนให้น่าอยู่ขึ้นได้นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับไปเรียนไปรับชมแล้วก็ไป ไปเรียนรู้นะครับวิถีชุมชนด้วยกันนะครับ โอเควันนี้เราจะมาโชว์เพลง ยามเย็นนะครับบทเพลงพระราชนิพนธ์ เพลงนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนร้องได้นะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนช่วยๆกันร้องด้วยนะครับ ลาลา ลา ลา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  ลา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  แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะหลับและเม ฆา ทอแสงเลืองอรามช่างงามตา ในนภาจะรับจากอัม พร แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลาไป ไกล ความรักเราอยู่คู่กัน ไป ในหัวใจอยู่คู่เชยชม แต่ก่อนเคยคลอเคียกัน ทุกวันคืนชื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญาณเหมือนดังนภาไร้ทิน กร จิตสัน ดา The golden sun และฉันจะรู้สี แ Up the hill and build a proud tree. Happy be my love at sundown. Tis sundown, the golden sunlight is the blue sea. Happy be my little proud tree. Happy be my love at sundown. The bird come to the nest and build and build and kill. The wide world skin to land, and so do I, and so you do. ดื่มยามเย็น จูบยามที่เป็นเวลาสุดอาวรณ์ยามในความสว่างห่างชิดนกรยามพระจันทร์จะจรจากกัน ไป ลาลา ลา ลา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  ลา ลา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  ลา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  ลา ขอบคุณมากครับ เสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ